เอาก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยผมก็จะหาที่นอนก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ที่นอนปุ๊บได้ห้องเราก็นอนนะครับ ถ้าชีวิตจริงนอนแล้วได้เงินแบบนี้ก็คงจะดีนะครับ ก็อย่างแรกเลยผมก็จะเก็บเงินอัพที่นอนก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หรือใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราอัพที่นอนเป็นเวล2แล้วนะครับ ก็จะได้เงินประมาณคูณ2ผมก็จะอัพประตูเลยนะครับ แล้วก็จะเสกขันน้ำมนต์มาไว้สักขันหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะเก็บเงินอัพที่นอนนะครับ ให้ประมาณเงินบวกสัก4นะครับ แล้วก็จะค่อยมาอัพประตูแล้วก็ขันน้ำมนต์นะครับ ตอนนี้ผีก็น่าจะเวล2แล้วนะครับ ก็รอดูนะครับว่าผีจะมาทุบประตูผมตอนไหนนะครับ ก็อัพที่นอนก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะเสกขันน้ำมนต์เพิ่มอีกขันหนึ่ง แล้วก็จะอัพประตูนะครับ อัพขันน้ำมนต์นะครับ เราอัพขันน้ำมนต์ถึงเวล3นะครับ ตอนนี้ผีก็ประมาณเวล3แล้วนะครับ จะอัพ หลังจากนั้นก็รอประตูซ่อมแซมเสร็จนะครับ แล้วผมก็จะอัพประตูเลยนะครับ ก็อัพประตูขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาอัพที่นอนต่อ ตอนนี้เพื่อนในทีมของเราก็ยังไม่มีใครตายสักคนเลยนะครับ ก็จะรอไปก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เก็บเงินให้ครบ100ก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนของเราก็ตายไปแล้วครับคนหนึ่ง ก็อัพที่นอนเลยนะครับ ตอนนี้ผีก็ประมาณเวล4แล้วนะครับ ผมว่าจะต้องรีบอัพประตูแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่ผมอัพประตูแล้วผมก็จะอัพขันน้ำมนต์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บเงินประมาณสัก200ก่อนนะครับ เพื่ออัพที่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ขันน้ำมนต์ครับเพื่อเพิ่มมี damage ประตูผมก็น่าจะไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ ก็แพ้จนได้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ หรือก็ที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็สามารถเม้นไว้ได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ